ยูนิคอร์นลงมาแล้ว เย้ วันนี้พ่อจะพาพี่ปื้มไปปล่อยทิ้งไว้ที่เกาะนะครับ ดูซิพี่ปื้มอ่ะ จะหาวิธีเอาตัวรอดกลับมาได้ไหมว่ายมาสิว่ายมาโอ้พี่ปื้มกำลังว่ายมาแล้ว พ่อปล่อยพี่ปื้มติดเกาะแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่ปื้มอยู่ที่ โรงแรม Atlantis พัทยาวันนี้พี่ปื้มจะทำอะไรครับ พี่ปื้มจะเล่นสวนน้ำใช่ไหมครับ
มันมีถุงยางก็คือบริคอน
พี่ปื้มมีห่วงยางยูนิคอร์นมาด้วยไปเลย ไปเลยไปเลย มีสไลเดอร์ข้างบนด้วยนะ เอาพี่ปื้มใส่ยูนิคอร์นเลยโดดเลยโดดเลย โดดเลย
ใครเยอะใครเยอะ
เอายูนิคอร์นสไลเดอร์ลงมาเลยเหรอ โอเคโอเคขึ้นไปเลย โอ้พี่ปื้มลากยูนิคอร์นขึ้นไปแล้วเพื่อนๆไปเลยไปเลยยูนิคอร์นลงมาแล้ว อ่าน้องโปรดก็ดีใจเลยครับเพื่อนๆยูนิคอร์นสไลเดอร์ลงมาเลยพี่ปื้มหลบเร็วพี่สไลเดอร์มาแล้วอายูนิคอร์นสไลเดอร์แดงมั่งดีกว่า อ่าเอาขึ้นไปเลย เดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปด้วย โอ้พี่ปื้มขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ อ้าวยูนิคอร์นสไลเดอร์แดงเลยพี่ปื้มนั่งไปด้วย เอายูนิคอร์นไปก่อนเลย เอาพี่ปื้มไปเลยพี่ปื้มตามไป อ้ายเว้ย วันนี้พ่อจะพาพี่ปื้มไปปล่อยทิ้งไว้ที่เกาะนะครับ ดูซิพี่ปื้มอ่ะ จะหาวิธีเอาตัวรอดกลับมาได้ไหม พี่ปื้ม เอาตัวรอดกลับมาได้ไหม วันนี้พ่อจะจับพี่ปื้มไปปล่อยเกาะนะครับ สู้ไหมครับ ทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ นี่ครับเราเจอเกาะแล้ว เราจะปล่อยเกาะพี่ปื้มไว้ที่นี่นะครับ ปล่อยพี่ปื้มทิ้งไว้ที่เกาะตรงนี้นะครับ บายบายบาย เอาตัวรอดกลับไปขึ้นฝั่งฝั่งนู้นให้ได้นะครับ
แต่อันนี้มันเป็นป่านะ
ป่าดงดิบบอ มีอะไรให้กินไหมเนี่ยเราหิวแล้วเนี่ย
เพื่อน
ครับ
แล้วมันแล้วมันจะเกาะตรงนั้นแล้ว
พี่ปื้มเจอเกาะตรงนู้นแล้วเหรอโอ้ ปล่อยพี่ปื้มทิ้งติดเกาะไว้นี่เลยเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตรงนี้ลึกนะตรงนี้ลึกเลยนะ <laughs> ว้า มาเล่นน้ำลึกอย่างนี้ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ ห้ามเผลอห้ามเผลอเด็ดขาดนะเพื่อนๆว่ายมาสิว่ายมาโอ้พี่ปื้มกำลังว่ายมาแล้ว <laughs> ไม่ไหวเลยเหรอ <laughs> ไหวไหมไหววะ โอ้ยูนิคอร์นกำลังจะว่ายไปขึ้นฝั่งแล้วอันนี้พี่ปื้มกำลังว่ายน้ำกลับไปขึ้นฝั่งครับ โอ้ดูครับดูดูครับดูขาเขาครับ โอ้โห โอ้เราจะเจอเกาะแล้วนะพี่ปื้ม นี่เราเจอเกาะนี้ก่อนเราพักแวะที่เกาะนี้ก่อน โอ้เราเหนื่อยมากเราเดินทางมาไกลใช่ไหม เราจะแวะพักที่เกาะนี้ก่อนนะ เอาถึงแล้ว ลงพักที่เกาะนี้ก่อน อ้าวพี่ปื้มพ่อปล่อยพี่ปื้มติดเกาะแล้ว <laughs> อ่าลงยูนิคอร์นมาโอ้พี่ปื้มขึ้นฝั่งมาได้แล้ว เราตายแล้วเย้ มาอีกแล้วนะ มาเลยโอ้เขาล่องกลางเหรออันตรายนะ ไม่เอาไม่เอา มันเลยมันเลยโอ้ ว้าว เย้ เย้ พี่ปื้มหลบเร็วหลบเร็วเพื่อนลงมาแล้ว โอเค นี่เหรอ พี่ปื้มนอนลงไปเลยไป ไปแล้ว แข่งกับแม่นะครับ แข่งกับแม่นะครับใครถึงก่อนคนนั้นชนะเฮ้ไป ใครชนะ พี่ปื้มชนะนะครับ โอ้พี่ปื้มปีนขึ้นภูเขาอีกแล้วเพื่อนๆไปไปไประวังนะระวังจะถึงยอดภูเขาแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ อ้าวมาเลยเว้ย ไป พี่ปื้มมาแล้ว ว้าว มา
ก็จะหมดเลย
ไปนะครับ ว้าว โอ้โห น้ำกระจายเลย ตรงนี้มีนี่ด้วยอ่ะน้ำตกเห็ดด้วยอ่ะ ใช่น้ำตกเห็ดด้วยเพื่อน ว้าวไปเลยไปเลย อ้าวเอาให้ชื่นใจเลย เอาให้ชื่นใจเลย พี่ปื้มโอ้โห ไปไหนครับจะไปไหน โอ้สะพานยักษ์ โอ้มีอะไรอ่ะ โอ้โหโห ระวังนะระวังนะ ฮ่า โอ้ เป็นสะพานข้ามสระว่ายน้ำเรานั่นเอง โอ้โห ไหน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  โอ้ตรงนี้ ตรงนี้น้ำลึกนะครับ ใช่ตรงนี้ต้องใช้ห่วงยางนะ เสียวเหรอเสียวเสียวพี่ปื้มเสียว โอ้พี่ปื้มเสียวนะครับพี่ปื้มเสียว <laughs> มาเลย ไม่ขึ้นทางนี้ครับไม่ขึ้นทางนี้โอ้ไต่ขึ้นภูเขาไต่ขึ้นภูเขาไต่ขึ้นภูเขาระวังลื่นนะครับ ว้าวพี่ปื้มจะมาอีกแล้ว โอ้พี่ปื้มไปสีสีส้มนะครับ ไปเลย
เก่งมากเก่งมาก
พี่ปื้มมาอีกแล้ว มาว้าว โอ้น้ำเข้าจมูกเลย
ไม่จะไม่จะโดดน้ำ
พี่ปื้มจะโดดน้ำเหรอโดดเลย อืม
ไม่จะดำน้ำหาปลา
พี่ปื้มจะดำน้ำหาปลาเลยเหรอ เอ้านี่ไงเนี่ยอะไรอ่ะ ใช่บ้านี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรอ่ะ ไหนดำดูดิ เอ้า เอ้าดำดำมาดำมาดำด้วยกัน เอ้า มีไหม มีไหมครับ ไม่มีเหรอครับ โอ้โหลื่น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  ขึ้นทางนี้ผิดวิธีนะครับเด็กๆต้องไปขึ้นทางนู้น อ่ะลงมาเลยพี่ปื้มลงมาเลย ลงมาเลยนอนเลยนอนเลยนอนเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขอตัวพี่ปื้มกลับขึ้นห้องก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปื้มเล่นน้ำต่ออีกหน่อยเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ